ก็วันนี้เราพามาอัปเดตอาการของพลายยอดรักนะครับ เป็นไงครับช่วงนี้
ก็ ไปยังชั่วเลยครับสงสัยน่าจะเจ็บตาเลยครับ หายตกมันแล้วก็
น่าจะเจ็บฝั่งนี้
ฝั่งซ้ายเลย
นี่ครับฝั่งนี้นะครับ ก็ยังหายไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวีดัสสวัสดี สวัสดีครับ
จงกะครับผมสวัสดีครับผม หายหน้าหายตาเนาะ หลายวันเลย อากาศก็ไม่ค่อยจะดีด้วย
เหมื อนทำไมดู
ดูอะไรครับ
<laughs> ไม่มีอะไร
ช่างวาจาเราด้านเรานะ
<laughs>
<laughs> โอ้ถ่ายช้างหรือจะมาสัมภาษณ์ควานนี่ฮะ
ทั้งสองแล้วครับ
โอ้
ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้เราพามาอัปเดตอาการของพลายยอดรักนะครับ เป็นไงครับช่วงนี้
ก็ ไปยังชั่วเลยครับสงสัยน่าจะเจ็บตาเลยครับ หายตกมันแล้วก็
น่าจะเจ็บฝั่งนี้
ฝั่งซ้ายเลย
นี่ครับฝั่งนี้นะครับ ก็ยังหายไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ
ครับ ยัง
กี่เดือนแล้วนี่
เข้า3 เดือนนี่เลย
3 เดือน
วันที่4นี่ก็3 เดือน
ครับผม ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขานี้เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แต่ขมับนี่ไม่ออกแล้วนะครับแต่จะออกลึง
ครับ
แต่โครงสร้างของเขาก็
อากาศ
ไม่น่าจะหายแล้วเด้เกือบแล้วนะนี่
เกือบแล้วครับ
ครับผม
แต่ควันยังไม่มั่นใจนะ
ควานยัง
ฮะ
ขาสั่นอยู่
ยังเต็มร้อย
ครับผม
แต่ว่ามั่นใจเลยครับ เอาไปเดินคุยเล่นอยู่
แล้ว เข้าใกล้สุดได้ขนาดไหนนี่ตอนนี้
แถวนี้แหละนี่ปกติก็แถวนี้ยังไม่ได้เลยตอนนี้เต็มแผนแล้ว
แต่วันนี้ก็ดูนิ่งนะครับ
ครับ
ผมมาดีครับพ่อพลายครับผมไม่มีเจตนามา ใดๆครับ ก็ FC มาอัปเดตอาการให้ FC ได้ดู
ครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม
ก็สวัสดีล่วงหน้า
ครับผม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับผม
ครับผมก็
สู้
ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงทุกท่านนะครับ ก็ ให้ โชคดีตลอดปีครับผมโชคดีมีชัยตลอดปีนะครับ
ครับผม
เงินไหลนองทองไหลมาการเดินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลนะครับ
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกท่านนะครับผม ก็อวยพรไว้ล่วงหน้าครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งชาวช้าง
<laughs> ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะครับ
ครับ
เราก็จะ ทำคลิปดีๆ ก็บางครั้งก็อาจจะพูดขัดๆเขินๆบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็เราก็ ภาษาไทยก็นิดๆหน่อยๆครับพอจะไปวัดไปวาได้ครับแต่ก็ไม่ถือว่าชัดเจนเท่าไหร่ครับ
มัน ตบไม่ค่อยดี
แต่นิ่งเนาะแต่ผมว่านิ่งนะ
จริงแล้ว จริงแล้ว จากตุ้มบ่เงาจริงเงาหน่อย
แล้วเวลากินน้ำดิกินยังนี่วันนี้
กินแล้ว
กินวันละกี่ครั้งครับ
วันละครั้งบางวันก็สองครั้งบางวัน
วันละ2 ครั้ง
ครับ เป็นมาครั้งเดียวแหละ
เยอะไหม กินเยอะไหม
เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว20 นาทีได้
ก็หลายตักอยู่เหมือนกัน
เอาจนท้องก้างอ่ะหนู
วันหนึ่งนี่ก็ประมาณ
เต็มที่เลยครับให้กินอิ่ม
เกือบ200 โล
ครับ
หรือว่าเกิน
อาหารนั่นกินหมด
น้ำมา200 ลิตรนะ
น้ำมาประมาณ
น้ำ
กี่ลิตรผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันหลายถังอยู่ครับถ้าเป็นถัง
ก็ดูแล้วก็ เหมือนจะหายแต่ยังหาไม่สนิทนะครับ
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้นี่ คือภาษาเราเลี้ยงช้างเขาเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ
ครับหมดเรื่องเอาต่อ
หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ
นี่ช่วงนี้เลยช่วงว่าอย่าไว้ใจเลยครับนี่ไอ้ช่วงตกมันน้ำมันแดงๆนั้นไม่เป็นไรหรอกครับ
คือหัวเลี้ยว ใช่ครับคือช่วงจะหยุด
ช่วงจะหยุดบ้างไม่หยุดบ้าง บางทีเราเผลอเอาไปล่ามไว้ข้างนอก
อันตราย
ครับตอนเราไปล่ามมันเป็นไรเวลาตอนไปเอามาบ้านเป็น
ตอนเราไปก็ปกติดี
ครับ
เวลาเราจะเข้าไปเอานี่
ใช่
มันมีผลเสียสำหรับเรา
ครับ
เพราะว่าเราเลี้ยงช้างแบบเดียวเดียว
เดียวเดียว
เดียวเดียวครับผม แต่ปีนี้ก็ดูหล่อเลยนะครับปีนี้
ครับ
เหมือนงานจะออกยาวเนาะ
ครับโลทุกปีเลย
หล่อม้วนควานเลย
ไอ้
หล่อม้วนควานนะ
ควานไม่เคยโลโลควานอย่างนั้นแหละ พอไปวัดไปว่ากับเขาอยู่ สู้สักใบไม่ได้แล้วเอาง่าสักใบมาใส่ยนรักด้วยเด้อวันหลัง
ไม่อยากจะคิดเนาะ
เออ
จะสวยขนาดไหนเนาะ
ครับผม
ผมว่ายอดรักเดินไม่ได้หรอกหนักงาน
เดินได้ <laughs> สักใบยังเดินได้เลย
<laughs>
อันนี้ก็ถ้าปล่อยไว้ก็ยาวอยู่ไม่รู้ตัดไม่รู้วันไหน
ปีหนึ่งนี่ออกเยอะไหมเคยสังเกตไหม
ประมาณขนาดนี้ครับ
ประมาณฝ่ามือ
ประมาณนี้
เกือบคืบ
ครับ
แสดงว่าออกเยอะนะครับ
ออกไม่ถึงคืบแล้ว
ก็ขนาดนั้นก็ออกเยอะ
ปี 557บ่เลย
ตกแต่งมาตอนปี57
ครับนี่ก็63นะ
โอ้ยหลายปีเหมือนกันนั่นนี่ ประมาณ
57บ่57บ่
4 ปี5
ประมาณ
ปี
5 ปี5 ปี
ครับผมประมาณ5 ปีนะครับ
ตอนตัดนั้นตัดออก60เหลือ40
แต่เหมือนเขากินหน้า กินหญ้าไม่สนใจเราเลยเนาะ
ครับผม
นิ่งมากเลยครับ
นิ่งเลยวันนี้ลูกพี่ก็ให้สวัสดีก็สวัสดีทำตามหมดแล้ว
มาตอนนี้ ทำไมนิ่งเถอะ
ก็รอดีเข้าใจดีแล้ว
ก็ เขารู้เขาเริ่ม จะหายแล้วมั้ง
ครับ
น่าจะเริ่มจะหายแล้วครับ
FC คิดถึงเนาะมาไทยให้ FC ดูหน่อย
ครับผม FC คิดถึงพลายยอดรักครับ
คิดถึงควานด้วยนะ
คิดถึงควานด้วยเลย้เนาะ
โอ ย มีอะไรก็เอามาฝากควานเลย
<laughs>
เราไม่ได้เลยคิดถึง ไม่ได้ไปให้งานกับเขาเลย
เห็นยังไงช้างตกมันเนาะ
ถ้ากระทบมันโควิดก็มาอีก
ครับผม
แคนเซิลไป2 งานแล้วครับ เราไป
ก็ฝาก ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดก็ฝาก FC ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมดูแลสุขภาพ อย่าลืม
สวัสดีครับแล้วครับผม
สำคัญคือ อย่าลืมแมสนะครับ อย่าลืมใส่แมสนะครับ
ครับมาแล้วครับ
FC ครับผม
ครับก่อน ครับสวย
โอ้ อะไรโยนไกลเถอะ
คนนี้แหละ
ต้องเว้นระยะห่าง
การมามันยาก
แต่ขมับไม่ออกแล้วนะครับนี่สังเกตดูดีๆครับ แต่ออกแต่ลึงครับ
เอาปกติเนี่ยมายืนถ่ายแถวนี้เนี่ยวนแล้วมากินอ้อยให้เห็นครับ
เนาะ มัดเองต้อโลวะ
ไอ้ก็จุดคือนักล่องด้วยดิ
โบะ เวียนนะเกีย
เวลามือเวลาเจ้าห้อยรักษาปัดเวลาห้อยก็ตื่น
เวลานี่ก็ตื่นอ๋อ
เวลาที่รักษามันจะเดือนเนื้อปัดสิ
แสดงว่าเขา
อาเจ๊กู
เริ่มจะมีอาการนิดๆหน่อยๆ
ขึ้นไปกินก็จะเสารถที่ให้งานเนี่ยรถก็อยู่ดุ้งเอเลย
เจ็บตา
ห้อยดามาตะกี้ก็ต้องอาเจ๊ไป
โอ้เวลาโดน ลมนี่เขาชอบเจ็บตา
ใช่
อันนี้คือ แต่วันนี้ตื่นเช้ามานี่ลมแรงมากเลยนะครับ
ต่อไป ถ้าว่าขึ้นรถไปแหงานไกลๆนี่ ต้องเอายาไปตาไปด้วย
เพราะว่าวันนี้ตื่นเช้ามานี่ลมแรงผิดปกติ
ครับ
ตื่นมานี่ลมกระโชกแรงเลยครับหมู่บ้านครับ
พยากรณ์
บ้านช้างของเรานี่ลมแรงครับ
อากาศแปรปรวน สบายดีนะก่อนไหม
สบายดีครับ
โอ้ สบายดีก็ดีใจด้วยแล้ว
ก็ควานสมอก็สบายดีเนาะ
ครับผมสบายดีครับงั้นๆแหละทุกวันนี้นี่ไม่ค่อยมีปัจจัย <laughs> เรื่องเดียวนี่แหละ
ก็ธรรมดาแหล้วก็ช้างตกมันเนาะ
อยู่เป็นกำลังใจ
นิ่งครับ ผมรู้สึกว่านิ่งมากเลย
กินรักษาเสร็จแล้ว ชิมาเจมันดื้อกันโตกับกันเป็น
เข้าใกล้สุดได้ขนาดไหน
ผมยังไม่เข้าไปถึงตัวเลยอยู่แถวนี้
โหยังไม่เข้ายังเข้าไม่ติดเลย
ยังเข้าไม่ได้
คือ ว่าเวลาเข้านี่เขาจะมีอาการยังไงไหม
เขา ไม่วนตามหรอกแต่ไม่อยากทำนะ
คือไม่อยากให้เขากระโดดใส่
ครับ
ถ้ากระโดดใส่แล้วมันจะ
ครับมันจะมีผลเสีย
ครับมัน เขาเรียกว่า
ถ้าเขาไม่ทำเราเราต้องทำเขาอย่างนี้นะ
มัน ต่างคนต่างไม่อยากทำอยู่แบบ หายแบบสนิทดีกว่าเนาะ
ครับผม
ค่อยๆหายสนิทแล้วค่อยๆ
คนปกครองเอา
ประคบประหงม
ครับ
ประคบประหงม จากเข้า2 ก้าวก็จะเข้าก้าวหนึ่งก็เป็น2
ครับ
3 4ไปเรื่อยๆ
ครับ ถ้าว่าอยู่บ้านได้อยู่แต่นี่ไม่ได้แล้ว
เพราะว่า
คนมันเยอะ
คือบริเวณนี้คือ สภาพสิ่งแวดล้อมนี่จะมีคนพลุกพล่านนิดนึง
ครับ ครับเราคน
เพราะว่าช้างเขาก็ตกมันด้วยนะครับช้างตกมันนี่เขาเห็นคนไม่เยอะเห็นคนเยอะไม่ได้ระแวง
เราเอง
ครับผมระแวงมากเลยนะครับ
ควานก็ระแวงด้วย จะทำอะไรก็ไม่สะดวก
ใช่ครับ ควานก็ระแวงครับ
ครับ
ช้างก็ระแวงครับ
ครับผม
ดีปกติแล้วนี่ดีนะเขาระแวงตอนที่ออกแรงๆคือตอนออกน้ำมันแดงนี่เขาจะระแวงไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ ใช่แล้ว ได้ควานไม้แล้วมาช่วยนี่ เด็กล่ามไว้นี่
วันหลัง วันไหนเอาออก
ครับผม
ก็ค่อยพูดกัน อีกที
กลางเดือนมกราเลย แต่เดือนมกรา
นิ่งมากเลย รู้สึกว่าจะนิ่งมากเลย ยังออกอยู่นะครับ FC ครับผม แต่ลงลึงครับข้างล่างครับนี่ครับเห็นไหมครับ
ชาวไทยเขาเรียกว่าอะไรลึงเหมือนกัน
น่าจะลึงแล้วมั้งครับ ออกอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับใกล้แล้ว ก็ให้สนิทวันนี้อีกประมาณเดือนหนึ่ง
ครับผม ประมาณถึงเดือนอยู่ว่าประมาณนี้
มกรา
ครับ
มันกลางๆมกรานั่นแหละเนาะ
กลางๆ ครับผม หลังปีใหม่ให้ควานเที่ยวปีใหม่ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เรื่องช้าง
<laughs> ก็ วันนี้เอาความหล่อของพ่อพลายยอดรักมาฝาก FC นะครับ ก็สวัสดีล่วงหน้าปีใหม่
ครับผม ครับผม
นี่สวัสดีล่วงหน้าปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้
อวยพร FC หน่อย
FC ทุกท่านทุกคนที่มาชมรับชมก็ให้ รวยความสุขรวยความเจริญกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
ขอให้
ก็
อย่ามีเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยก็พอแล้วครับผม
ครับผม
เป็นกำลังใจให้
ทุกช่
ของช่องครับ
องเลยครับ
ทุกช่องนะครับผม
ครับผมก็
จะได้ทำคลิปไปให้รับชมเรื่อยๆครับผม
ครับผมก็ จะ ทำคลิปดีๆต่อไปครับผมให้ FC ได้ดูนะครับ ก็วันนี้เอาความหล่อของพ่อพลาย
ผิดพลาดประการใดขออภัยก่อนด้วยครับ
<laughs> ก็วันนี้เอาความหล่อของพลายยอดรักมาฝาก FC นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพลายยอดรัก